อาโล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Identity ไฟว์ ทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายจุกเท้าไฟ สายล่าขาโหด และนักถอดรหัสปั่นไฟมือทองของ Jubjang ทุกคนเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเข้าช่องนี้ก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องของ Jubjang กันด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือไม่เคยกด subscribe กับ Jubjang เลยเนี่ย ก็อย่าลืมกด subscribe กันเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Jubjang และเราก็จะได้มาเจอหน้าค่าตากันแบบนี้บ่อยๆกันด้วยเนาะ ตอนนี้นะแฟนๆ iden ของเราเนี่ยคงตั้งหน้าตั้งตารอคอยเซอร์ตัวใหม่กันอย่างแน่นอน กับเซอร์หนุ่มที่หล่อมากๆเลยนะคะ ซึ่งเซอร์คนนี้เนี่ยก็จะเป็นนักโทษนั่นเอง เรื่องราวของเขานั้นเข้มข้นมากๆเลย ก่อนหน้านี้ Jubjang ได้มีการเอาประวัติโดยคร่าวๆแบบผิวๆมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ พร้อมกับ skill ความสามารถเด่นๆของเขาที่หลายคนบอกว่าตัวนี้มาแล้วโหดมากๆ เป็นสายปั่นที่ hunter ต้องปวดหัวอย่างแน่นอน แต่ยังไม่ได้หมดเพียงเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะว่าล่าสุดนี้นั้นทางทีมงานเขาก็ได้มีการปล่อยคลิปเรื่องราว เป็น story สุดเข้มข้นของเซอร์ใหม่ตัวนี้มาให้พวกเราได้ดูกันแล้วด้วย กับคุณลูก้าบาลซาซึ่ง Jubjang ดู story ของเขาแล้วเนี่ยค่อนข้างน่าสงสารเหมือนกันนะ เพราะว่าดูเหมือนการที่เขาจะต้องเข้าไปติดคุกเนี่ยเหมือนเขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าตอนนี้นั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
这份卑微的工作
ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าฉันทำงานอันต่ำต้อยนี่มานานแค่ไหนแล้วฉันอาจเหมือนจะจำอะไรไม่ได้เลยยกเว้นความทรงจำอันเลือนลางจากการประดิษฐ์นั้น
也不记得做了多久，我好像什么都不记得了，除了关于那件发明的模糊记忆。
ฉันรู้ว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันเห็นมัน
初次相见就已经确认，除了他，
ฉันไม่เคยตกหลุมรักกับสิ่งอื่นใด
我再也不会喜欢别的事物了。要知道，
คุณรู้ไหม ฉันรู้สึกดีมากกับสิ่งประดิษฐ์นี้
拥有自己的发明，那种感觉真是太美好了。可他为什么总觉得我的想法是错的？
แต่ทำไมเขาถึงคิดเสมอว่าฉันนั้นเข้าใจผิด ฉันไม่เคยได้พบคำตอบเลยจนกระทั่งไฟฟ้าที่ไหลเข้าไปในสมองของเขา
直到电流直击大脑，我仍然没有找到这个答案。他死了，
เขาเสียชีวิตแล้ว
但谁又能保证下一个不会是我呢？
แต่ใครจะรับประกันได้ว่าคนที่ต้องตายคนต่อไปจะไม่ใช่ฉัน
后来，
ในท้ายที่สุด
有人帮我脱了罪，
มีคนช่วยให้ฉันพ้นผิด
但侥幸逃生或许更糟糕。
แต่หลังจากนั้นก็อาจเป็นเรื่องเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมเนื่องจากการประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่นี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
那伟大的发明依旧无法完成，直到那封信的出现。
จนกระทั่งเมื่อจดหมายนี้มาถึง
我相信，
ฉันเชื่อว่า
它会让一切继续。
ทุกอย่างจะดำเนินต่อไปได้ อันนี้นะคะก็เป็นภาพ story แล้วก็เรื่องราวตั้งแต่ตัวของลูก้าเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกหรือว่ายังไม่ได้ออกมาเลยด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งตัวของลูก้านั้นน่าสงสารมากๆเลย เรื่องราวของความผิดพลาดนี้ตอนนี้นั้นก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องราวนี้กันแน่ แล้วทำไมตัวเขาเองเนี่ยถึงทำให้คนตายได้ ต้องรอดูปมของตัวละครนี้กันต่อไปนะคะ อนาคตเนี่ยทางทีมงานก็คงจะอัปเดตกันเข้ามาเพิ่มมากขึ้นแหละ เพราะว่าอันนี้เนี่ยยังไม่ได้เฉลยทั้งหมดนะคะ ไม่แน่เรื่องราวบางอย่างอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับตัวละครในเกมของเราก็เป็นได้ ใครที่สนใจตัวนี้นั้นก็ฟาร์มตังกันให้ดีๆเลยนะคะ บ้านเราไม่นานเนี่ยคงจะได้สัมผัสกันแล้วด้วย แล้วบอกเลยว่า skin ทองของตัวนี้นั้นก็หล่อมากๆเลยทีเดียว ครั้งนี้แจงก็เอามาให้เพื่อนทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะคะ เวลาเพื่อนๆคนอื่นๆเห็นเนี่ยก็จะได้ทราบเรื่องราวของตัวละครตัวนี้กันเนาะ ส่วนครั้งนี้เนี่ย Jubjang คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของ Jubjang ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยเด้อ เวลาที่ Jubjang ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือน และสามารถกดเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยนะคะ ส่วนคลิปนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
这份卑微的工作也不记得做了多久，我好像什么都不记得了，除了关于那件发明的模糊记忆。初次相见就已经确定，除了他，我再也不会喜欢别的事物了。要知道，拥有自己的发明，那种感觉真是太美好了。可他为什么总觉得我的想法是错的？直到电流直击大脑，我仍然没有找到这个答案。他死了，但谁又能保证下一个不会是我呢？后来，有人帮我脱了罪，但侥幸逃生或许更糟糕。那伟大的发明依旧无法完成。直到那封信的出现，我相信他会让一切继续。